ยังเขาทำ เอ้ยย่ายังจำไม่ได้คนนี้เลย จำมันจำมันปล่อยมัน ดูทั้งปูที่นี่ยาย เดี๋ยวยายแม่ป้อนกันก็ได้อาจารย์อายายแม่ก่อน เร็วเร็วเร็วอ่ะ มาใกล้มาใกล้ โชว์หน่อย ดูดูแบมือ นี่ดูหน้าตาคนคุดปูพี่น้อง เนี่ย
หน้าตาคนคุดปูปูนี่
ย่าดาย่าน้องพี่สาวย่าดาว ยายแม่ยายใหญ่ พี่น้องได้เยอะแล้วจ้ะเพิ่มแต่อีกตั้งหลายแล้วนี่ เดี๋ยว นี่จ้ะเพิ่มได้อีกตั้งหลายแหละ ได้หลายเลยพี่น้องเอ้ยที่ไล่งัวคอคอกันเด้อพี่น้องเด้อที่นี่ ไม่ไปแกะเพราะ ให้ลูกกินนมก่อน โอ้ยยายตัวช่างก็กินนมนะลูก งัวกินนมจ้ะ
ไม่ยอมเดิน
อ่ามันหลักค่อยกำลังหิว
ให้ลูกกินนมมันก่อนเดี๋ยวนั่นเดินไป
ยังยายก็กินนมไอ้หมูกันเด้อหนูหมูเขาน้อยๆเขาไม่กินเลย นะลูกกำพร้ายังป้อนนมคือกันแหละ คนยืนยืนเฝ้าทั้งหมดนู่น คนนี้ก็ยืนเฝ้าไม่ถือไม้ แต่คนนี้ตีตามเก็บยาอย่างเดียว เบาหวานขึ้นแน่ๆเด็กเลี้ยงงัว เด็กเลี้ยงงัว เด็กเลี้ยงวัว อืมอืมชวนเขาพร้อม
อารมณ์เสียลูกกินนมน่ะ
อ่า พอลูกกินนมแล้วลมเสียเนี่ย สามสาว พี่สาวกับหลานสาว ไปกี่ชิงชนเขาให้ลูกกินนมแล้วลมเสีย ของใครของนางเนี่ยนี่คือนางเก๋
ดู
นี่ก็ไม่ยอมหนีเจ้าของเลยจีรอกินยาก็เจ้าของแต่แท้นี่ เดี๋ยวโตขึ้นก็ไม่ป้อนก็ป้อน นี่คนเลี้ยงก็ถึงไม่รอจ้ะ นมจิบเดินขึ้นไงได้ว่าจะขึ้นเดินไปดูเขาทำพิธีดักหนูจะงี้ ฮะ บอกไปเองก็ได้ อย่างงี้มันนี่ไม่ชนดอกมันอยู่ไกลตัวนั่นเยอะ แต่ชนยาน่ะ อย่ามานะตอนนั้นลูกกินนมตุ้น นี่ยาจะขึ้นนี่ นี่ยาจะขึ้นไปละ เอาอย่าลองกลัว เอาเอาเอาแดง ไป ไปลูกไป ห่วงลูกมันดีกว่า ไปเฮ้ เฮ้ยอย่ายืนขวางทางเฉยเลยช่วยอีปีดไว้ เฮ้ยอย่าถอย เสียงเรียกงัวเรียกคน คนเลี้ยงวัวนี่ทะลองน้ำน้ำไม่อดไม่อยากจ้ะ เอ นั่นนี่คือกันนี่ นี่ก็ลองน้ำ น้ำงัวกินไม่อดไม่อยากเป็นก็แบบอะไร เอ ของน้ำ ตอนเย็นนี่ไม่ต้องกินกันห่วยจ้ะไปกินกับบ้านทีเดียวพองัวก็ทำคอกมีน้ำไว้ให้กินพร้อม เห็นเขาเจียมก็ดักหนูจ้ะพี่น้อง นู่น เขาทำที่ดักหนู ลองน้ำ ทำพิธีดักหนู นี่ก็มาน้ำ ไม่อดไม่อยากหมู่บ้านปัญญาดาว เขต เขตโคราชเขตชัยภูมิอุ๊ยพูดผิด มันฟัง ไปสุดป่าอ้อยนู่นเขตโคราช นี่ยังเขตชัยภูมิอยู่ ไอ้ขวัญใหญ่ใหญ่เอ้ยใหญ่ใหญ่เอ้ยกับบ้านก็ช่องก็แม่ก็กัน <laughs> กันน้องตัวมากู เรียกแม่ เสียงเรียกงัวคนคนนำทางงัวเรียกงัวไปมามามาเหรอ หมูจ้องดึง หนักก็มีความสุขไหมล่ะพี่น้องนี่แหละ ชีวิตบนบทบ้านเรา อยากง่ายๆเลย ขึ้นลมๆแหละ ไปเดินตามกันเลยกลับบ้าน บ้านก็ไปแค่นี้ก็ถึงบ้านแหละ ก็ทำดักที่ดักหนู คนขับไทย งัวก็เดินที่คนก็ขึ้นรถที่นี่ ตามตูดงัวคนนึง ตามย่า ย่าดาวก็พี่สาวก็ หลานสาวนั่งรถ อีนางไอเดินเนี่ย เอาไปงั้นนั่งรถตุกกลับบ้านแล้ว โก้รถเอรถพ่วงเนาะเรียกเนาะ รถพ่วงเนาะ ลัดหลังวัวจ้ะ รถมาดักหนู ดักหนู ลองน้ำพี่น้อง
กลัวหมูไม่ค่อยกินน้ำ
อือ อือ ตอดตรงนั้นแหละ หัวตอดตรงนั้นแหละ งัว เขาถนนใหญ่ที่นี่แหละ ก็เข้าเขาถนนใหญ่ แม่งวิ่งแหละที่นี่ อันนี้ขอทางแล้ว
เนี่ยก็ไปหลับขึ้นมา
รับใคร
หลับขึ้นมาเลยเดินมา
อ่า งัววิ่งมา
ไปบ้านเลยเด้อ
มาไม่ทันงัว
มาก็เลยรับขึ้นนั่นกัน
เราไปรับเรื่องกันนี้แค่ตรงนี้เอง อ่ะ
มา
อ่า เราไปรับคนเลี้ยงงัว <laughs> อะไรงัว
รับใหญ่ๆ รับใหญ่
วิ่งตามงัว <laughs> ตายว่าตะวันขึ้น วิ่งตามงัวไปตามงัววิ่ง
วันมันจะไม่วิ่งเลย วิ่งมันก็วิ่งก็นี่เลยกินเอารถมาดาเลยแบบตอนขากลับบ้าน
ใส่ขวดไว้
ลองว่าไปแต่วัน
ไปรับงัวไป ไม่ไม่ไม่แยกทั้งรถนะยิงด้วยนะไอ้นักเลงเลย <laughs> เต็มถนนเลยที่นี่ เขาก็เต็มถนนเหมือนกัน <laughs> ตามงัว
เลี้ยงว่ายุคใหม่จะถึงรถเลี้ยงมา อันที่เลี้ยงก็รอบไว้
เอ๊ะไม่ยอมแยกเลยตัวนี้
ไม่ยอมแยกทางรถ
ไหมลบทางรถตรงไหนไหม
มาอย่างนี้แหละ
เอ้ย
ไปเลย
เห็นไหมยัง
แกลงเอาอีกแล้วถุยมันไปเลย
มาเดี๋ยว
ถุยมันไปเลย
เออ ไม่ยอมแยกยอมงัวก็ไอ้รถกระช่างอะไรช่างกูไม่สนกูเจ้าถนนเจ้าถิ่น
โอ้ยมึงไอ้ที่นั่น
มึงอะ
นั่งขับรถ นั่งรถซาเล้งเลี้ยงคนเลี้ยงงัว
ยังว่าสมัยใหม่
เลี้ยงงัวสมัยใหม่ แต่งัวกำลังเข้าคอก กลับคำผิดเวลา
รถ เออนี่มันจะพูดได้จบ
นู่นวัดวันตะเนินจ้ะ เดี๋ยวก็ทำอะไรแววแววแวว โอ้ยแม่นเนาะ คนขับก็ใจเย็นใจเย็น
ตามเย็นเลยเย็นตามกู
เข้าหมู่บ้านแล้ว
ดาวดาวดาวจอดทำไมล่ะดาว
ดาวอยู่นี่
ดาว
<laughs> เพราะมันเรียกดูดูอีกดูอีกมันรับไม่ขึ้นแหละเพราะเรียกน้องน้องเคสน้องเคสนี่ก็แค่ค่ะ
ดาวงัวดาวงัว เลือดเลือดขา
อย่างนี้แก
เลือดขา
นี่นะ โบสถ์บ้านตะเนินจ้ะ หอละเรียกหอหอละครั้งใหญ่ใหญ่เจดีย์ ที่กำลังสร้างอยู่น่ะ เข้าบ้านยาดาแล้วมันเขตบ้านยาดาแล้วจ้ะ
ยิงตูดบ่มึง
นี่ไม่ได้ไปไกลนะเว้ย
หมาก็หลายหลาย
ก็นี่เอง
เอาไก่มื้อนี้มายายเถียงจี้จับ แกงนี่
อืม
มื้อนั้นไม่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 ออกมาบ้านเองเลยนี่ ไม่ออกจากบ้านเองเลยนี่ไก่ของยายละ
อืมนี่แม่ตัว
มื้อนี้
ตัวขาวใหญ่หน่อย
ตัวขาวฉันจำได้ก็ตัวลายนี่
อืมขาว
นี่
อะไรหน่อยเอาไปเลย
นี่ได้กินเป็นอาหารยาดาว มันอยู่บ้านยาดาวนะของยาดาว
มาเองก็ได้กิน งานแบบนี้
ลงมาบ้านฉันแล้วฉันไม่ต้อง ไอ้กินลงบ้านฉันแล้ว
เอาเอา ไหวมันพอได้
อันนี้ถึงบ้านละยายใหญ่ที่ลงตรงนี้ยาดาวที่ลงมาบ้านยาดาวแล้ว
ไหลมาเลย
อืม <laughs> ยายใหญ่ลงแล้ว ยายใหญ่ลงแล้ว จอด <laughs> บ้านนา ถึงบ้านแล้วเด้อที่นี่ลงบ้านเจ้าของแล้วนี่
ถุงเท้า